โจทย์ข้อนี้เราจะมาอ่านบทความแล้วก็ผันกริยากันค่ะ ประโยคแรก Claudia steht immer um 6 Uhr auf. คลาวเดียเนี่ยตื่น 6 โมงเป็นประจำเลย สรรพนาม sie ของประโยคถัดไปจะแทนคลาวเดียนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นเอกพจน์ verb คำว่า essen จะถูกผันเป็น isst ค่ะ ประโยคถัดไปก็ยังใช้ประธานตัวเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า lesen จะผันเป็น liest ต่อมานะคะ ประธานคือ ihr Mann Dimitri und sie เพราะฉะนั้นประธานเป็นพหูพจน์ fahren จะผันเป็น fahren รูปเต็มค่ะ ประโยคถัดมานะคะ ประธานคือดิมิทรีเป็นเอกพจน์เพศชาย เพราะฉะนั้น verb tragen จะถูกผันเป็น trägt ค่ะ ประโยคถัดมาคลาวเดียเป็นประธานนะคะ เป็นเอกพจน์เพศหญิง เพราะฉะนั้น verb laufen จะผันเป็น läuft ต่อมานะคะ ประธานคือเดมิทรีประธานเป็นเอกพจน์เพศชาย เพราะฉะนั้น verb fahren จะถูกผันเป็น fährt ค่ะ หลังจากนั้นประธานเป็นคลาวเดียนะคะ เอกพจน์เพศหญิง verb nehmen ที่เราเรียนไปแล้วเนาะ จะผันเป็น nimmt ค่ะ ประโยคถัดมาสรรพนามคือ sie นะคะ sie ตัวนี้เขียนด้วยตัวเล็ก เพราะฉะนั้นเราเดาได้เลยว่าแทนคลาวเดียค่ะ คลาวเดียเป็นเอกพจน์เพศหญิง verb waschen จะเปลี่ยนเป็น wäscht ประธานยังเป็นตัวเดิมนะคะ verb helfen จะเปลี่ยนเป็น hilft ผันตามคลาวเดียค่ะ ประโยคต่อมาประธานก็ยังเป็นคลาวเดียอยู่ เพราะฉะนั้น geben จะผันเป็น gibt sie ของประโยคถัดไปเนี่ยจะเป็นสรรพนามที่ใช้แทนคลาวเดียนะคะ verb sprechen ที่แปลว่าพูดจะผันเป็น spricht ค่ะ ข้อต่อมานะคะ ประธานคือ die Schüler die Schüler เนี่ยเป็นพหูพจน์ สังเกตจาก article เป็น die นะคะ เพราะฉะนั้น verb lesen ใช้รูปเดิมค่ะ verb ถัดมาประธานก็ยังเป็น die Schüler เหมือนเดิม เพราะฉะนั้น sehen ก็ใช้รูปเต็มค่ะ ประโยคสุดท้ายประธานกลับมาเป็นคลาวเดียเอกพจน์เพศหญิงนะคะ เพราะฉะนั้น sehen จะเปลี่ยนเป็น sieht